สวัสดีครับนักเรียนพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์เรื่อง อาหารและการย่อยอาหารตอนที่สองนะครับ ตอนแรกที่เราเรียนกันเราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้จะมีอยู่สองข้อ ข้อแรกคือสืบค้นข้อมูล วิเคราะห์และอธิบาย ความปลอดภัยของอาหารต่อสุขภาพ ข้อสองบอกแนวทางการเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับเพศและวัยนะครับ มาดูหัวข้อแรก หัวข้อแรกคือสาเหตุที่ทำให้อาหารไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพ ย้ำอีกครั้ง สาเหตุที่ทำให้อาหารไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพนะครับ ข้อแรกคือการใช้สารเคมีในการเพาะปลูกพืช ในการเกษตรการเกษตรในประเทศไทยมีอยู่ประมาณสองหลักใหญ่ๆ คือ พวกที่ กลุ่มที่ ใช้สารเคมีกับกลุ่มที่ไม่ใช้สารเคมีเลย กลุ่มที่ใช้สารเคมี สารเคมีบางตัวจะตกค้างอยู่ใน พืชผักและผลไม้ ย้ำว่าบางตัวนะครับ พืชผักและผลไม้ ถ้าเกิดเรากินพืชผักและผลไม้เหล่านั้นไป โอเค สารเคมีพวกนั้นก็จะไปปนเปื้อนอยู่ในร่างกายเรา และทำให้เราเกิดโรคหรือท้องร่วงนั่นเอง ต่อมาการใช้ยาปฏิชีวนะในสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงนี่หมายถึงสัตว์เลี้ยงที่เอามา ผลิตหรือบริโภคเป็นอาหารนะครับ เช่นหมู หมู งัว ไก่ เป็นต้น ถ้าเกิดยาปฏิชีวนะบางตัวเนี่ย เวลา ผู้เลี้ยงฉีดเข้าไปให้สัตว์เลี้ยงเนี่ย มันจะตกค้างอยู่ที่เนื้อ แค่บางตัวนะครับ มันจะตกค้างอยู่ที่เนื้อ แล้วถ้าเกิดเรารับประทานเข้าไปยาไอสารตกค้างเหล่านั้นก็จะมาปนเปื้อนอยู่ในร่างกายเรา ซึ่งอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดโรคหรือทำให้เราสุขภาพร่างกายไม่ดี ต่อมา สิ่งปนเปื้อน เช่น แมลง แบคทีเรีย พยาธิ เศษดิน หิน และกรวด ในรูปจะเป็นรูปมะม่วงที่มีแมลงวันตอม แมลงวัน แมลงวันบางส่วนจะไปตอมสิ่ง อาจจะไปตอมสิ่งที่มันสกปรกหรือมีมีแบคทีเรียเยอะ แล้วพอมาเกาะบนอาหารของเรา มันก็จะเกิดสิ่งปนเปื้อนขึ้นมาเลย ก็คือ มีแบคทีเรียที่ติดเท้าของแมลงวัน ตามมาด้วย ซึ่งถ้าเรากินเข้าไปจะทำให้เราเกิดอาการท้องร่วงและเกิดอาการต่างๆนะครับ อาหารเน่าเสียมีรา ถ้าเกิดเรากินอาหารเน่าเสียและมีราเข้าไปจะทำให้เราเกิดอาการท้องร่วงอาหารเป็นพิษ ดูจากในรูป มีรูปหนึ่งที่มีผักสดนั่นคืออาหารสดใหม่ ถ้าเกิดเรารับประทานเข้าไป มันไม่มีรานะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านไปนานๆ เราเก็บไม่ดีมีความชื้นมากเนี่ย รามันจะเกิดขึ้น แล้วเวลาเกิดราเกิดขึ้นแล้วเราบังเอิญกินเข้าไป แน่นอนคืออาหารเป็นพิษหรือไม่ก็ท้องร่วง หรืออาจจะเกิดอาการบางอย่างที่ไม่พึงประสงค์กับร่างกายเราได้นะครับ ข้อต่อไป ไม่ล้างวัตถุดิบหรือล้างไม่สะอาดก่อนนำมาประกอบอาหาร การไม่ล้างวัตถุดิบหรือล้างไม่สะอาด แน่นอนวัตถุดิบเนี่ยมาจากธรรมชาติ แต่ในธรรมชาติก็จะมีแบคทีเรีย มีฝุ่น มีหิน มีกรวด ถ้าเกิดเราไม่ล้างหรือไม่ทำความสะอาด ไอ้พวกเหล่านี้ก็จะติดเข้ามาในอาหารเรา แล้วเรารับประทานเข้าไปเนี่ย มันก็จะเกิดอาการผิดปกติ หรือสิ่งปนเปื้อนที่เข้ามาสู่ร่างกายเราได้นะครับ ต่อมา การใช้สารปรุงแต่งอาหาร นักเรียนดูจากรูปสีมันสดใสมากเลย ซึ่งอาหารขนมบางจำพวก จะใช้สารอาหารหรือใช้สารเคมีที่มันอาจจะตกค้างในร่างกายเราได้ จึง <coughs> มันอาจจะใช้สารเคมีหรือตกค้างในร่างกายเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้สารปรุงแต่งรสอาหารเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในการเตรียมอาหารนะครับ ต่อมาอาหารหมดอายุ ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารที่เป็นกระป๋องที่เป็นกล่อง หรือที่เป็นขวดที่เขาแพ็คมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะมีวันหมดอายุมาให้นักเรียน ซึ่งนักเรียนควรจะดูตรงวันหมดอายุก่อน ถ้าเกิดมันหมดอายุไปแล้ว แล้วเราเผลอไปรับประทานเนี่ย จะทำให้เราท้องเสียหรือเกิดอาการท้องร่วงได้นะครับ ต่อมาภาชนะที่ไม่สะอาด ภาชนะที่ไม่สะอาด เมื่อเราล้างวัตถุดิบแล้วทำอาหารวัตถุดิบแล้วเลือกวัตถุดิบดีแล้วเนี่ย แต่ภาชนะเราไม่สะอาด แบคทีเรียจากอาหารเราจะไม่มีเลย แต่แบคทีเรียมันจะอยู่ที่ภาชนะ ซึ่งเวลาเราใส่อาหารเข้าไปในภาชนะเนี่ย แบคทีเรียพวกนี้ก็จะไปผสมกับอาหาร ซึ่งเรารับประทานเข้าไป แน่นอนเราก็จะเกิดท้องเสียหรืออาการเกิดอาการอาหารเป็นพิษได้นะครับ ข้อต่อไป การที่เราเอาอาหารเนี่ยไปเก็บกับสารเคมีหรือว่าสารต่างๆที่สารต่างๆที่เราไม่สามารถกินได้ แต่ถ้าเกิดมันหล่นเข้ามาหรือหกเข้ามาโดยที่เราไม่ทราบไม่รู้ เราอาจจะรับประทานเข้าไปแล้วมีสารปนเปื้อนเข้าไปด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการเก็บสถานที่เก็บของมัน ถ้าเราเก็บในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมหรือความชื้นไม่เหมาะสมสำหรับอาหารนั้นๆ อาหารนั้นๆก็จะเสียไวหรือไม่ก็อาจจะเสียเลย ซึ่งถ้าเรากินเข้าไปแน่นอนเราจะท้องเสียนะครับ ต่อมาหัวข้อถัดไปนะครับ ผลกระทบต่อสุขภาพจากการรับประทานอาหารที่ไม่ปลอดภัย ก็จะมีครูยกมาเป็นเคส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 นะครับ เอ่อ อาการแรกคืออาการอุจจาระร่วง จะมีสาเหตุอยู่สาม สามข้อ ข้อหนึ่ง เกิดจากการติดเชื้อนะครับ เช่นแบคทีเรียไวรัสโปรโตซัว ปรสิตหรือหนอนพยาธิในลำไส้นะครับ ข้อสอง เกิดจากการรับประทานอาหารและน้ำที่ไม่สะอาด ข้อสาม เกิดจากการไม่ล้างมือให้สะอาดก่อนเตรียม หรือปรุงอาหารและภาชนะที่มีเชื้อโรคปะปนนะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ของการเกิดอุจจาระร่วง ข้อต่อไป อาการอาหารเป็นพิษ อาหารเป็นพิษเนี่ยเป็นอาการส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำดื่มที่มีเชื้อแบคทีเรียและไวรัสปะปนอยู่นะครับ พอเรารับประทานอาหารเข้าไปในร่างกายแล้ว ร่างกายเราก็จะเกิด เกิดอะไร เกิดอาการผิดปกติก็คืออาหารเป็นพิษขึ้นมา ข้อ เอ่อ ดูอาการถัดไปเลยนะครับ อะ โรคอหิวา อหิวาตกโรค กินอาหารหรือน้ำที่มีเชื้ออหิวาตกโรคหรือพิษของเชื้ออหิวาตกโรคปะปนอยู่ในอาหาร เช่น มีแมลงวันมาตอมอาหารสุกๆดิบๆ หรืออาหารกระป๋องที่เสียแล้วกินเข้าไป ก็ต้องถ้ามีเชื้อก็จะเกิดโรคนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเกิดเราล้างหรือทำความสะอาดไม่ดี อ่ะ ข้อต่อไปนะครับ โรคไวรัสตับอักเสบ เอ เกิดจากการได้รับเชื้อจากเชื้อไวรัส เอ จากผู้ติดเชื้อนะครับ ผ่านการรับประทานอาหารที่มีที่มันปนเปื้อนเชื้อ ก็คือเชื้อไวรัสเนี่ยมันปนเปื้อนอยู่แล้วเราเราไปทานเราไปรับประทานอาหารนั้น โดยที่เราไม่ปรุงสุกและไม่ผ่านการล้างทำความสะอาด พอไม่ผ่านการล้างทำความสะอาดเนี่ย เชื้อมันก็จะปะปนอยู่ แล้วเราอาจจะเราติดไวรัสตับอักเสบ เอ ได้เลยนะครับ ข้อต่อไป โรคมะเร็งที่เกิดจากราในอาหาร เชื้อราที่ปะปนอยู่ในอาหารชนิดที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ไอเชื้อพวกนี้มันก็จะอยู่ในธัญพืชอย่างถั่วข้าวโพดรวมถึงพริกแห้งหอมกระเทียม หรืออาหารจำพวกนมขนมที่ถูกเก็บไว้นานจนเกินไป จนเกิดราขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นเชื้อที่ก่อให้เกิดการสะสม และอาจจะพัฒนาเป็นมะเร็งตับในที่สุดนะครับ ต่อมาโรคบิด โรคบิดเกิดคือโรคอะไร โรคบิดเกิดจากเชื้อโรคแบคทีเรียที่เกิดจากการติดเชื้ออะมีบาในลำไส้นะครับ ซึ่งก่อให้เกิดอาการท้องเสีย ชนิดชนิดมีเลือด การแพร่กระจายของโรคบิดมักจะเกิดจากสุขอนามัยที่ไม่ดีของผู้ป่วย มักจะได้รับเชื้อจากการรับประทานอาหารที่มีเชื้อที่มีการปนเปื้อนนะครับ ต่อไป อ่ะเรามาดูวิธีเลือกอาหารที่ปลอดภัยต่อสุขภาพบ้าง มีอะไรบ้างครูแยกมาเป็นข้อๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราก็ต้องเลือกใช้เลือกใช้ผักเนื้อสัตว์ที่สดใหม่ และล้างทำความสะอาดอย่างดีนะครับ ข้อสองก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่หมดอายุ เราก็ต้องดูวันหมดอายุ ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันหมดอายุแล้วเราก็ไม่สามารถไปกินได้ อันนี้คือการเลือกรับประทานอาหารที่ปลอดภัยต่อสุขภาพนะครับ เราต้องดูที่ยังไม่หมดอายุ เราจึงสามารถไปรับประทานได้ ข้อต่อไป การเลือกรับประทานอาหารที่ปลอดภัยต่อสุขภาพข้อต่อไปนะครับ ก็คือเราควรจะรักษาความสะอาดในการประกอบอาหาร อย่างเช่น การทำความสะอาดห้องครัว การทำความสะอาดอุปกรณ์ก่อนที่เราจะมาประกอบอาหาร มันก็จะช่วยลดแบคทีเรียหรือสิ่งปะปนในอาหารไปได้บางส่วนนะครับ ต่อมารับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ในข้อนี้หมายความว่ายังไงก็คืออาหารที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ หรือและอันนี้ครูขอเสริมไปด้วยนะครับ อาหารสุกๆดิบๆเนี่ย เราก็ควรเลี่ยงด้วยนะครับ ข้อต่อไป การที่เราจะเลือกรับประทานอาหารเนี่ย รับมาเราต้องดูภาชนะที่บรรจุอาหารที่มีฝาปิดมิดชิดไม่เปิดอ้า ยืนยันอะไรเพื่ออะไร แน่นอนถ้าเกิดมันปิดมิดชิดเนี่ยจะไม่มีแมลงมาตอม อย่างและไม่ปนเปื้อน และอาจและจะไม่มีพวกฝุ่นพวกอะไรปลิวเข้ามาในกล่องอาหารหรือภาชนะบรรจุอาหารเหล่านั้นด้วยนะครับ ข้อต่อไป เป็นกิจกรรมวันนี้ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดกิจกรรมหน้า สิบสี่ สิบห้า นะครับ โดยตอนที่สองเนี่ยให้นักเรียนเขียนจุดประสงค์ของกิจกรรม ข้อสามและข้อสี่เมื่อต้นคลิป และบันทึกกิจกรรม บันทึกกิจกรรมหมายถึงอะไร ก็คือจะมีโจทย์ให้นักเรียนอ่าน โจทย์และตอบคำถามได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อสิบห้าเป็นตัวอย่าง รายการที่นักเรียนเลือกรับประทานอาหารในหนึ่งวัน ข้อสิบห้านะครับ นักเรียนเขียนรายการอาหารที่เหมาะสมกับตัวนักเรียนนะครับ ตัวนักเรียนถ้าเหมาะสมกับตัวเราก็ต้องมีอาหารครบทุกประเภท ก็คือหกประเภท ได้สัดส่วนตามธงโภชนาการ และได้ปริมาณตามความเหมาะสมของตนเอง แสดงว่านักเรียนต้องเขียนชื่อชนิดของอาหารมา แล้วก็เขียนพลังงานให้ครูด้วยว่าเรา เราได้รับพลังงานจากอาหารนี้เท่าไหร่นะครับ โอเค วันนี้ จะมีงานแค่นี้ จากนี้ให้นักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีๆนะครับ เวลาออกไปข้างนอกนักเรียนใช้แมสปิดหน้ากากอนามัยให้ดี ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ และรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ ขอบคุณครับ